ในยุคข้าวยากหมากแพงมนุษย์เรานะครับก็ฟันฝ่ากันมาได้อย่างดิ้นรนแต่ว่าสง่างามนะครับซึ่งในยามขาดแคลนอาหารการกินนั้นเราอาจเรียกช่วงนั้นได้ว่าสภาวะแห่งความมืดมิด อย่างไรก็ตามเนี่ยนะครับความดิ้นรนปนความสิ้นหวังนั้นบางครั้งก็ได้ก่อกำเนิดเกิดการสร้างนวัตกรรมอันยิ่งใหญ่นะครับที่ได้เขย่าโลกเกินกว่าที่จะจินตนาการได้ในขณะนั้นเนี่ยนะครับเช่นเช่นเดียวกันกับนวัตกรรมทางด้านอาหารนะครับที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของโลกครั้งหนึ่งที่เกิดขึ้นซึ่งในวันนี้เนี่ยนะครับเราจะมาพูดถึงกันในคลิปนี้เนี่ยนะฮะนั่นก็คือบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปครับ บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปเป็นอาหารนะฮะที่เรียกได้ว่าอาจจะช่วยชีวิตผมหรือว่าท่านหรือใครก็ตามนะทั้งช่วงต้นเดือนกลางเดือนหรือแม้กระทั่งใกล้ๆปลายเดือนเนี่ยนะครับแต่ใครล่ะครับใครล่ะครับจะทราบได้ว่าเหตุผลของการเกิดขึ้นของบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปหรือที่เราเรียกเป็นภาษาอังกฤษว่า instant noodle เนี่ยนะครับแหมมันช่างดราม่าและน่าสนใจยิ่งนัก
We found our place on the branch of an old gum tree. Our feet would sway
ขอบคุณคุณผู้ชมอย่างมากเลยทีเดียวแล้วครับที่สนใจรับชมและก็อยู่กันเป็นเพื่อนกันมาจนกระทั่งจบคลิปนี้นะฮะพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับวันนี้ขอให้เป็นวันดีๆสำหรับคุณผู้ชมทุกคนครับสวัสดีครับ
to a voice in the breeze. And birds would sing on the banks of a narrow stream.